กฎ10ประการสำหรับการเป็นมนุษย์จากหนังสือหากชีวิตคือเกมกฎเหล่านี้คือกฎเมื่อคุณเกิดมาคุณไม่ได้มาพร้อมกับคู่มือสำหรับการนำทางต่อไปนี้คือคำแนะนำบางประการที่ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นชีวิตคือการสืบทอดบทเรียนที่ต้องดำเนินชีวิตจึงจะเข้าใจ เฮเลน เคลเลอร์คุณคงเคยเห็นกฎ10ประการของการเป็นมนุษย์ถูกแชร์บนโลกอินเทอร์เน็ตนับครั้งไม่ถ้วนในมีม ในบล็อกส่วนตัวและแม้แต่ในหนังสือแม้ว่าหลายแหล่งจะอ้างถึงกฎเหล่านี้ว่าสืบทอดมาจากภาษาสันสกฤตโบราณและถึงกับระบุว่าไม่ทราบผู้แต่ง แต่กฎดังกล่าวเป็นผลงานของกูรูแห่งยุคปัจจุบันจากหนังสือชื่อ If Life is a Game นี่คือกฎ เราต้องยอมรับว่าการอ่านเราสามารถเชื่อได้อย่างง่ายดายว่าเป็นสิ่งที่ตกทอดมาจากคัมภีร์โบราณบางข้อเนื่องจากกฎดังกล่าวสะท้อนอยู่ในใจลึกๆราวกับว่าเรารู้จักพวกเขาอยู่เสมอ ว่ากันว่าไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ความคิดดั้งเดิมทุกความคิด ได้ถูกคิดไปแล้วสิ่งที่ครูทางจิตวิญญาณปรารถนาที่จะแบ่งปันกับเราเป็นเพียงการตีความความจริงของพวกเขาที่มาจากองค์เดียวพระเจ้าเทพธิดาจักรวาลสิ่งที่คุณต้องการ เราไม่รู้ว่านี่เป็นความจริงหรือไม่แต่เรามักจะเห็นด้วยกับปรัชญาแนวคิดของฉันก็เหมือนกับน้ำบนโลกซึ่งเป็นน้ำชนิดเดียวกันที่นำกลับมาใช้ใหม่หลายล้านครั้งผ่านกระบวนการการระเหยและการตกตะกอน เรากำลังดื่มน้ำแบบเดียวกับที่อับราฮัมดื่มความคิดที่ได้รับการดลใจ ก็ไม่ต่างกันมันเพิ่มขึ้นและลดลงในจิตสำนึกของเรา จากความคิดดั้งเดิมที่แสดงออกในโลกทางกายภาพ ต้องบอกว่าเรามักจะอ่านกฎ10ประการของการเป็นมนุษย์ด้วยความชื่นชมในความฉลาดของผู้เขียนที่มีต่อสภาพความเป็นมนุษย์ฉันใช้มันเมื่อสับสนกับสถานการณ์ในชีวิตของฉันและค้นหาคำตอบสำหรับทิศทางของเส้นทางของฉัน ฉันได้รวมไว้ในบทความ ถึงสมาชิกที่ขาดความชัดเจนและขอคำแนะนำ เราได้ไตร่ตรองอย่างลึกซึ้งและภูมิปัญญาของผู้เขียนเราไม่เคยเบื่อที่จะแบ่งปันความรู้จากพวกเขา บางทีคุณอาจพบความหมายในการตีความเฉพาะนี้ว่าประสบการณ์ของเราที่นี่จะเป็นอย่างไร นี่คือกฎ10ประการ สำหรับการเป็นมนุษย์ จากหนังสือเรื่อง If Life is a Game 1. คุณจะได้รับร่างกาย ไม่ว่าคุณจะรักหรือเกลียดมัน มันก็จะเป็นของคุณไปตลอดชีวิต 2. คุณจะได้เรียนรู้บทเรียน ชีวิตคือประสบการณ์ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งทุกวันเปิดโอกาสให้คุณได้เรียนรู้เพิ่มเติม 3. ไม่มีข้อผิดพลาด มีแต่บทเรียน การพัฒนาสู่ปัญญา เป็นกระบวนการการทดลอง ลองผิดลองถูก ความเห็นอกเห็นใจ เป็นวิธีการรักษาสำหรับการตัดสินตนเองและผู้อื่นอย่างรุนแรง การให้อภัยไม่ได้เป็นเพียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่ยังเป็นการลบหนี้ทางอารมณ์อีกด้วย 4. บทเรียนจะเกิดขึ้นซ้ำๆจนกว่าคุณจะได้เรียนรู้ บทเรียนซ้ำๆจนกว่าจะเรียนรู้ สิ่งที่ปรากฏเป็นปัญหาและความท้าทาย ความหงุดหงิด และความคับข้องใจ คือบทเรียนเพิ่มเติม พวกเขาจะทำซ้ำจนกว่าคุณจะเห็นพวกเขาเป็นเช่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ สถานการณ์ เจ้ากรรม และเรียนรู้จากพวกเขา ความตระหนักรู้และความสามารถในการเปลี่ยนแปลงของคุณ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำเนินการตามกฎนี้ การตำหนิใครหรือสิ่งอื่นใด สำหรับความโชคร้ายของคุณ คือการหลบหนีและการปฏิเสธ คุณเองเป็นผู้รับผิดชอบต่อคุณ และเกิดอะไรขึ้นกับคุณ 5. บทเรียนการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ในขณะที่คุณยังมีชีวิตอยู่ มีบทเรียนให้คุณได้เรียนรู้อยู่เสมอ ยอมจำนนต่อจังหวะชีวิต อย่าต่อสู้กับมัน จงอ่อนน้อมถ่อมตนมากพอ ที่จะยอมรับจุดอ่อนของตนเอง และยืดหยุ่นพอที่จะปรับตัวจากสิ่งที่คุณอาจเคยชิน 6. ที่นั่นไม่มีอะไรดีไปกว่าที่นี่ ด้านอื่นๆของเนินเขาอาจเขียวกว่าด้านของคุณ แต่การอยู่ที่นั่นไม่ใช่กุญแจสู่ความสุขไม่รู้จบ จงรู้สึกขอบคุณและมีความสุขกับสิ่งที่คุณมี และสิ่งที่คุณอยู่ในระหว่างการเดินทาง ชื่นชมสิ่งที่ดีมากมายในชีวิตของคุณ แทนที่จะตวงและสะสมสิ่งที่ไม่ได้นำไปสู่ความสุขที่แท้จริง การอยู่กับปัจจุบันจะช่วยให้คุณมีความสงบสุข 7. คนอื่นเป็นเพียงกระจกเงาของคุณ คุณรักหรือเกลียดบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับบุคคลอื่น ตามความรักหรือความเกลียดชัง เกี่ยวกับตัวคุณ อดทน ยอมรับผู้อื่นตามที่พวกเขาเป็น และพยายามเพื่อความชัดเจน ในการตระหนักรู้ในตนเอง พยายามที่จะเข้าใจอย่างแท้จริง และมีการรับรู้ที่เป็นกลางเกี่ยวกับตนเอง ความคิด และความรู้สึกของคุณ 8. ชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับคุณ คุณมีเครื่องมือและทรัพยากรทั้งหมดที่คุณต้องการ คุณจะทำอย่างไรกับพวกเขาขึ้นอยู่กับคุณ รับผิดชอบตัวเอง เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เมื่อคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้ อย่าโกรธกับสิ่งต่างๆ 9. คำตอบอยู่ในตัวคุณ เชื่อในสัญชาตญาณและความรู้สึกที่อยู่ลึกที่สุดของคุณ ไม่ว่าคุณจะได้ยินมันเป็นเสียงเล็กๆ 10. สุดท้ายแล้วคุณจะลืมสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่แรกเกิด เนื่องจากเราทุกคนเกิดมาพร้อมกับความสามารถเหล่านี้ ประสบการณ์ในช่วงแรกๆของเรา นำเราไปสู่โลกทางกายภาพห่างไกลจากตัวตนทางจิตวิญญาณของเรา ดังนั้นเราจึงกลายเป็นคนขี้สงสัย เหยียดหยาม และขาดความเชื่อ และความมั่นใจ กฎ10ประการ ไม่ใช่บัญญัติ แต่เป็นความจริงสากล ที่ใช้กับเราทุกคน เมื่อคุณหลงทาง จงเรียกหาพวกเขา จงเชื่อมั่นในพลังแห่งจิตวิญญาณของคุณ